เนียนเล่อเล่อ แกคิดว่าไต่ไอ้ประธานอันได้ แกก็จะฮุบตระกูลอันได้อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมให้แกสมหวังแน่ ดูผอมแห้งแรงน้อย แต่แรงเยอะไม่เบาเลยนี่ คุณคิดจะทำอะไรกันแน่นะ คุณเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ชายคนนั้น แล้วคืนนี้พวกคุณทำอะไรกันบ้างแล้ว โอ้โอ นี่ประธานอัน เห็นฉันสนิทสนมกับผู้ชายคนอื่น ก็เลยหึงขึ้นมางั้นเหรอ ผมไม่ แค่ล้อเล่น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องจริงสิ ฉันรู้ดีว่าหัวใจของประธานอันไม่ชอบฉัน เพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณา ประธานอันอย่าเข้ามาก้าวก่ายชีวิตความเป็นส่วนตัวของฉัน เด็กโง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาด ถ้าประธานอันไม่มีธุระอะไรแล้ว ฉันขอตัวกลับบ้าน เอ๊ะ อันเฉิงซีคุณ อย่าคิดมาก ดึกขนาดนี้คุณกลับไปคนเดียวมันจะไม่ปลอดภัย ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา บริษัทก็จะต้องมารับผิดชอบคุณอีก ผมจะส่งคุณกลับเอง อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณประธานอันที่มีน้ำใจต่อลูกน้อง เชอะ อืม เอ๊ะ เฮ้ย ขอโทษด้วยครับ เมื่อครู่มีแมววิ่งตัดหน้ารถไป แต่ว่าคุณเหนียนครับ ประธานอันเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล ก็มาตามหาคุณทันทีนะ ยังไงก็ขอยืมขาของคุณให้ประธานของเราได้หนุนสักครู่นะครับ โรงพยาบาลคุณเป็นอะไรเหรอ?